สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บทวิเคราะห์โยโรชิเวลาปอนด์และปลาทองคำในบิตคอยน์ประจำที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กับสถาบัน ที่ให้คำปรึกษาด้านตลาด ฟอเร็กซ์ FXpfx-Learning มาดูที่ ยูโรนะครับ ยูโรเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการขึ้นมาค่อนข้างที่จะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็คือราคามันมีการ rebound นิดเดียวนะครับ แล้วก็ราคาก็กลับลงไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุด ศูนย์เก้าแปดห้าสี่ นะครับก็ไม่ได้มี volume ที่จะเข้ามาเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีโอกาสนะครับที่ราคาจะ rebound กลับขึ้นมาตรงนี้นะครับ ที่ หนึ่งจุด หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์แปด นะครับตรงนี้เลยนะครับผม ก็รอลุ้น ว่าจะ rebound ขึ้นมาได้แค่ไหนนะครับผม มาดูที่ ยูโรไอ้มาดูที่ปอนด์บ้างนะ ปอนด์เนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการขึ้นมานะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านอาจจะลงมาข้างล่างนี้นะ แต่ถ้าผ่านมาได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นมานี่นะ ต้องลุ้นนะครับว่าถ้าผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยก็จะไปต่อ นะ แต่ถ้าผ่านไปไม่ได้ก็จะ ย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้นะครับ มาดูที่ทองคำนะทองคำรู้สึกว่าจะผิดคาดไปเยอะเลยเพราะว่า ราคาเนี่ยมันไม่ผ่านขึ้นมาตรงนี้นะครับแต่ราคาเนี่ยกลับย่อลงมานะครับซึ่งแน่นอนว่า <coughs> การย่อลงมา <coughs> ตรงนี้เนี่ย ต้องดูที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ยี่สิบห้า ถ้าเกิดว่าไม่หลุดแนวรับตรงนี้เนี่ย มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นมา ถามว่าขึ้นมาตรงไหนขึ้นมาที่ หนึ่งเก้าสี่สี่ นะครับ แต่เกิดว่าราคาหลุดได้นะราคาก็จะลงมาที่ หนึ่งเก้า หนึ่งสอง เลยนะครับผม <coughs> มาดูที่ ปอนด์ไอ้บิตคอยน์กันมากนะ บิตคอยน์เนี่ยเราจะเห็นว่าฐานของมันเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ตรงนี้ แล้ว ราคาก็จะเลี้ยงตัวในกรอบนี้ ซึ่งตอนนี้ราคากำลังจะขึ้นมาก็จะลุ้นมาที่ตรงนี้ ไม่ผ่านก็เปิด short เปิด short ก็ไม่เกินตรงนี้ นะครับผมประมาณนี้สำหรับ Bitcoin และสามคู่นะครับสำหรับใครที่อยากจะเรียนกราฟเทคนิคกับจันเปิ้ลติดต่อจันเปิ้ลที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอใหม่ วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ